งานทอดกฐินวัดสิริสุขารามโรงหลวงตำบลชักเหล็กอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
นะครับตำแหน่งของพระอะไรของพระเนี่ยนะ กลัวอย่างเดียวกลัวอยู่ไม่ได้ นะครับ เราก็ต้องรักษาน้ำจิตน้ำใจของท่านให้ดี
วันที่ 26
อย่าให้เพชรเม็ดงามเม็ดนี้หลุดจากมือเราไปนะถ้าหลุดจากมือเราไปจะร้องไห้เสียดายนะหลวงพ่อ
ตุลาคม 2568 นี่ก็บรรยากาศภายในงาน
หลวงพ่อ
ก็ไม่ได้เชิญคุณไตรเทพมา
หลวงพ่อทำไมจ๊ะ
เห็นว่างานยุ่ง
ชวนผมไปนะ
ก็เดี๋ยวปีนี้คงได้เชิญมาร่วม
ถ้าหากว่าท่านไม่สบายใจ พระเจ้าบอกว่าอยู่ที่ไหนสบายใจ
สร้าง วิหารสุขใจ
อยู่ไปเถอะ นะครับเหตุเกิดที่ไหนต้องดับเหตุที่นั่นครับ
ชมบรรยากาศ นี่ก็กำลังพระท่านฉันเพลอยู่นะครับ
ไม่หนีครับ เราดูอย่างเนี่ย
เพลอยู่
นะครับนางจินตมานาวิกา
พระนี่ก็
ในตำนานพาหุงสหัสเนี่ย
ปีนี้พระที่นี่เยอะนะครับ เกือบ 20รูป
นะครับเดี๋ยวแปลให้นิดนึง บทพาหุงสหัสเนี่ยนางจินตมานาวิกาทำเป็นผู้หญิงท้องกับใครไม่ท้องใครท้องกับพระพุทธเจ้า
นี่ก็บรรยากาศในงาน ก็หลังจาก ฉันภัตตาหารเพลเสร็จแล้วก็จะ
นะครับเทียบใครครับ
ดำเนินการทอด
ลุงเทวทัต
ผ้ากฐินและผ้าป่าพร้อมกันเลย
นะครับผมแปลได้หมดนะแปลบริสถาน
ก็ การกฐินก็จะมีประมาณ 1 เดือนสิ้นสุด
บทพาหุงสหัสเนี่ยถ้าแปลจริงๆแล้วเนี่ย
วันลอยกระทงพอดี นี่ก็
โอ้โหปัจจนมาหน้าดูเลย
ปลายเดือนแล้วใกล้จะ
นะครับ มีหลายลัทธิ
เทศกาลลอยกระทง
ที่มองเห็นพุทธเจ้าเนี่ย
นี่บรรยากาศ
นะครับ
ลงทานก็
เป็นบุคคลที่เสียหาย
ประมาณ 80 ล้าน 80 เจ้า
นางจินตมานามิกากัตตวานะกัตถนุตระอิวะคัปปิยาจินจายะนั่นแหละครับบทนี้นะครับเป็นบทสำคัญ
นี่ก็ ทีนี้ก็มาบรรยากาศ ญาติธรรมที่มาร่วมทำบุญ
นะครับซึ่ง นะครับนางทำเป็น
ในงานทอดกฐินสามัคคี ปีนี้ก็เป็นกฐินสามัคคีกฐินรวม
ผู้หญิงท้อง นะครับฟ้าร้องเลยพอพูดมาถึงประโยคนี้
ที่ มาทุกทิศมาร่วมกัน
นะเพราะฉะนั้นนี่นะครับ
นี่ก็บรรยากาศนี่เขาก็จัดไว้สวยงามทีเดียว
มันมีที่มามันมีที่ไปครับ แล้วก็อย่างหลวงพ่อเนี่ย
ชาวบ้านร่วมกันอย่าง
ท่านก็เป็นพระที่เปี่ยมล้นพัฒนา
องค์ประธานผ้ากฐินอันนี้ก็เป็นรวงข้าว
ขยายศาลายกศาลายกอุโบสถ
แล้วก็ ผลไม้รากไม้
นะครับ เทพื้นคอนกรีตจากนะครับฝนตกลงมาท่วมเจนรอง
ประธานกฐินปีนี้ก็มาจากพระประแดงที่เขาจองไว้เมื่อปีที่แล้ว
หลวงพ่อเห็นความสำคัญครับ นะ ก็อุปชาเดียวกันกับผมนะครับหลวงพ่ออดุลมหาเวทีหลวงพ่อใบไปโยกหก
ส่วนกลุ่ม ไทยบางไทรก็มาร่วม ก็น่าจะมีงานทอดพระป่าที่นึงสงกรานต์เพื่อจะเอาเงิน
นะครับ วัด สุธาโภค
สมทบทุนสร้าง
นะครับ
วิหารสุขใจ
ท่านดำเนินรายตามพ่อประโยคหกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ทีนี้ก็โฆษกเขาก็ประกาศช่วง
หลวงพ่อใบ
พักเบรกพระฉันภัตตาหารเทพเพล
ท่านได้เป็นพระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ
ต่อไปก็
และหลวงพ่อก็มีอุปนิสัยใจคอเหมือนหลวงพ่อใบ
จะไป
เป็นพระชอบก่อสร้างเป็นห่วงถิ่นฐานบ้านเกิด นะครับ
ก็คงจะจบแค่นี้นะครับเดี๋ยวไว้
เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านก็
โอกาสหน้าก็
ไม่ได้ห่วงอะไรครับห่วงโยมที่
เข้าชมกันใหม่
มีจิตศรัทธามาทำบุญที่วัดสิริสุขารามแห่งนี้เมื่อก่อนก็ท่านก็นะครับมีงานนะครับไหว้หลวงพ่อ